สวัสดีครับคณบดีพบคนสวนดอกเดือนนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ หลายๆท่านนะฮะที่ได้รับรางวัลในช่วงที่ผ่านมานะครับรางวัลแรกก็คือรางวัลของสภาพนักงานมหาลัยเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องขอแสดงความยินดีกับศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทนากสิตานนท์นะครับได้รับรางวัลอาจารย์ดีเด่นสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ คุณกมลวรรณหงส์ระดาลมนะครับรางวัลบุคลากรสายสนับสนุนด้านการบริหารดีเด่นดร.เภสัชกรหญิงอนุตราคังตระกูลนะครับรางวัลบุคลากรสายสนับสนุนด้านวิชาชีพดีเด่นคุณณรงค์รัตน์สวัสดิการนนท์รางวัลบุคลากรสายสนับสนุนด้านสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่น คุณกัลยาชื่นใจนะครับรางวัลบุคลากรสายสนับสนุนด้านการบริการดีเด่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลในส่วนนี้นะครับส่วนอีกรางวัลหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจนะครับก็คือขอแสดงความยินดีกับอาจารย์และบุคลากรในโอกาสที่ได้รับเลือกเป็นแม่ตัวอย่างเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสายวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงปิยดาบุญทรงนะครับจากภาควิชาวิสัญญีวิทยา กลุ่มสายปฏิบัติการคุณทัศนีสิงหเวชกุลนะครับพยาบาลนะครับผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยฉุกเฉินฝ่ายการพยาบาลนะครับกลุ่มสนับสนุนคุณศรีรัตน์ชัยชนะนะครับงานบริการกลางของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ขอแสดงความยินดีจากพวกเราชาวสวนดอกนะครับ ส่วนของนักศึกษาแพทย์ที่ได้รับรางวัลเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของพวกเราเช่นเดียวกันต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาแพทย์จิรชดานะครับชูวุฒยากรนะครับนักศึกษาแพทย์ปีหกของเรานะครับในโอกาสได้รับรางวัลนักศึกษารางวัลพระราชทานระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของพวกเราเช่นเดียวกันนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปเปิดหลักสูตรนะฮะอบรมเข้มข้นระยะสั้นนะครับแพทย์วิศวกรรมข้อมูลนะครับแล้วก็คงเป็นเรียกว่า Intensive นะครับ Course in Medical Engineering และ Data Science นะครับเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราในด้าน Lifelong Learning และเก็บเครดิตของน้องๆที่มีโอกาสที่จะมาเรียนหลักสูตรที่เป็นความภาคภูมิใจคือหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตกับ Data Science นะครับที่มีความร่วมมือของนักศึกษาแพทย์กับระบบต่างๆของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ มีการประชุมสโมสรนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พบผู้บริหารนะครับเราก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้บริบทต่างๆของนักศึกษาแพทย์กับอาจารย์แล้วก็ผู้บริหารเพื่อพัฒนาให้น้องๆนะครับมีการเรียนที่เป็นระบบที่ดีขึ้นแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับวันนั้นก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างมากมายนะครับการพัฒนาในการระบบการดูแลของนักศึกษาอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ผมมีโอกาสได้เดินทางไปกับอาจารย์สิริอนงค์นะครับชมนิทรรศการผลงานนวัตกรรมของนักเรียนนะฮะโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่มีความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์นะครับกับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนมัธยมของในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ต้องขอชื่นชมโรงเรียน Prince Royal นะครับที่มีการพัฒนาระบบของนวัตกรรมอย่างเต็มรูปแบบนะฮะตั้งแต่ระดับ ประถมปลายนะครับมัธยมแล้วก็ก้าวมาสู่ผลงานต่างๆที่เป็นที่ประจักษ์นะครับวันนั้นก็ได้มีโอกาสได้ดูงานต่างๆของนักเรียนโรงเรียน Prince Royal แล้วก็จะนำมาซึ่งระบบต่างๆในการลิงก์กับตัวที่เราเรียนมีสวนดอก Innovation District นะครับก็ขอพวกเราติดตามนะครับนวัตกรรมระหว่างความร่วมมือระหว่างสององค์กรนะครับ ผมในด้านต่างประเทศนะครับก็มีโอกาสต้อนรับนะฮะดรกาวินบาทนะครับโดยจาก Division Addiction Medicine ของตัวมินนิโซตานะครับกับดร โรเบิร์ตเลวีนะครับสองกลุ่มของท่านนี้ก็มาจากมินนิโซตานะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกาเรามีความร่วมมือด้าน Addiction นะครับ Medicine ระหว่างคณะแพทยศาสตร์กับ University of Minnesota ก็อย่างที่ทราบนะฮะก็ ยาเสพติดก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาของระดับโลกนะครับความร่วมมือนี้ก็นำไปสู่พันธกิจของคณะนะครับผมมีโอกาสได้ต้อนรับนะครับ Professor Anmet นะครับจาก Graduate Program in Computer Science จาก University of Paris นะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับก็มีโอกาสได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยเฉพาะโครงการของ Erasmus นะฮะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับองค์กรนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเรามีความร่วมมือได้ Bio Medical Informatics และการจัดตามคำข้อมูลต่างๆก็คงจะมีโอกาสได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วก็จะก้าวไปสู่อย่างที่เราตั้งใจไว้ก็คือการก้าวไปสู่ Digital Faculty นะครับก็จะเกิดความร่วมมือกันอย่างมากขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากที่มีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็มีการเจรจากันนะครับผมมีโอกาสได้ต้อนรับนะครับ Professor Elomatus นะครับมิยาสิตะนะครับเป็น former president ของ Society Medicine Research นะครับของ Southeast Asia ของ Nippon Medical School อย่างที่เราทราบนะฮะเรามีความร่วมมือกับ Nippon Medical School มาระยะเวลายาวมากนะครับครั้งนี้ทาง Professor ก็มีโอกาสนำโครงการอาจิแคนนะครับก็คือนักศึกษาของ Nippon Medical School มาทำกิจกรรมร่วมกับนักศึกษาของเรานะครับก็มีการพูดคุยกันมีกิจกรรมเราก็คงจะมีการสืบเนื่องระหว่างสองมหาวิทยาลัยซึ่งมีความแน่นแฟ้นแล้วก็มีความระยะเวลาการร่วมมือระยะยาวมากที่ผ่านมานะครับก็พวกเราก็ติดตามกันทุกปีท่านก็มีกิจกรรมกับพวกเรานะครับ ผมมีโอกาสต้อนรับนะครับ Professor เหวยนะครับก็จาก Director International Affairs ยูเจียง Medical University นะครับจากประเทศจีนนะครับอย่างที่เราทราบนะฮะเรามีการรับนักศึกษา พี เอช ดี นะครับจากประเทศจีนจากยูเจียง Medical University มาหลายปีละส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพื่อที่จะมีการพูดคุยเพื่อต่อยอดเพิ่มจำนวนของนักศึกษา แล้วก็ดูติดตามนะครับผลประกอบที่เราได้ทำร่วมมือกันนะครับระหว่างสององค์กรนะครับก็คงจะมีการกิจกรรมต่อเนื่องไปเรื่อยๆระหว่างสององค์กรนะครับผมมีโอกาสต้อนรับนะฮะรองศาสตราจารย์ดรสุกีนะฮะเกษรเกษลานะครับคณบดีคณะวิจิตรศิลป์นะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับคณะนะครับมีโอกาสที่มาที่คณะแพทยศาสตร์เรามีโครงการร่วมกันอันหนึ่งนะครับก็คือโครงการศิลปะเพื่อสร้างสุนทรียภาพให้กับบุคลากรและผู้รับบริการของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับก็มีการพูดถึงกิจกรรมมาแสดงหรือว่ามาทำให้เกิดภาพของสุนทรียภาพของโรงพยาบาลเราในอนาคตอันใกล้นะครับผมมีโอกาสได้ไปร่วมพิธีเปิดโรงงานการปลูกและผลิตนะฮะผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์ระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับบริษัทแอตแลนตาเมดิแคร์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับบริษัทเอกชนนะครับจากคณะแพทยศาสตร์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการที่มีความร่วมมือระหว่างสององค์กรนะครับทางเราก็คงจะเป็นส่วนที่จะต้องนำกัญชานะครับเพื่อมาใช้ทางการแพทย์อย่างถูกระดับ medical grade นะครับก็เราเฝ้าติดตามนะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับที่สามารถผลิตกัญชาที่เป็นระดับของ medical grade ได้นะครับผมเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมนะฮะการพัฒนาศักยภาพจิตอาสานะครับชมรมเกษียณสัมพันธ์ครั้งที่สองนะครับที่อาคารเรียนรวมนะครับก็ต้องบอกพี่ๆมีความสุขมากนะครับมีโอกาสได้มาร่วมกันและมีกิจกรรมต่างๆนะครับ หัวข้อในวันนั้นก็มีสูงวัยใส่ใจสุขภาพนะครับก็มีการแชร์กันมีวิทยากรเข้ามาเพื่อดูแลสุขภาพของพี่ๆนะครับแล้วก็มีการพัฒนาของชมรมนะฮะเพื่อ support หรือว่ามีการสนับสนุนของกิจกรรมของคณะแพทยศาสตร์นะครับในนามของคณะแพทย์ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะชมรมเกษียณสัมพันธ์นะครับที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมทำให้กิจกรรมหรือว่าส่วนต่างๆการบริการของโรงพยาบาลของเราดีขึ้นนะครับผมมีโอกาสไปเป็นประธานนะครับกรรมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราได้รับงบประมาณสนับสนุนนะฮะในโครงการเซฟสุจินโนจากโครงการสลากการกุศลนะครับก็ต้องบอกวันนั้นก็มีผู้บริหารไปกับผมนะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทางสลากการกุศลนะฮะที่เข้ามาช่วยโครงการเซฟสุจินโนของพวกเราและสิ่งที่น่ายินดีแล้วก็ดีใจนะครับก็บุคลากรทางการแพทย์ของพวกเรานะฮะก็มีโอกาสโชคดีในโครงการที่ผมมีโอกาสไปร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับผมมีโอกาสได้หารือการจัดกิจกรรมนะฮะสวนดอกร้อยดวงใจนะฮะเพื่อเตรียมระดมทุนโครงการสนับสนุนเซฟสุจินโนเพื่อซื้อคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับในโอกาสที่ปีหน้าเรานะฮะก็คณะแพทยศาสตร์เราจะครบรอบ หกสิบห้า ปีกับดรสุกีเจริญสุขนะครับจากมูลนิธิอาจารย์สุกีเจริญสุขนะครับพร้อมคณะคุณคมกิจจูตกานนท์นะฮะประธานบริษัทออมไทยนะครับจำกัดคุณมานิตอุดมคุณธรรมนะครับก็ต้องบอกเป็นผู้บริหารระดับสูงของโฮมโปรนะครับก็มีการพูดคุยกันที่มูลนิธิอาจารย์สุกีที่ ที่ผ่านมานะครับก็คงจะเป็นพูดถึงรายละเอียดในสิ่งต่างๆที่จะจัดงานคอนเสิร์ตนะฮะวันที่ เก้า ธันวาคมเราจะมีคอนเสิร์ต Thailand Symphony Orchestra ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรานะครับก็เฝ้าติดตามแล้วกันนะครับก็คงจะมีข่าวออกมาเรื่อยๆในการจัดสวนดอกร้อยดวงใจของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะเพื่อต้อนรับการครบรอบนะฮะของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราครบรอบ หกสิบห้า ปีนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในพลังต่างๆของคนสวนดอกก็คณบดีพบคนสวนดอกของเดือนนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านกิจกรรมต่างๆเพื่อเสริมกลยุทธ์ของพวกเราและก้าวไปด้วยกันนะครับ ดี เอ็น เอ คนสวนดอกครับสวัสดีครับ